วัดไข้อะไรให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะตรวจเนาะ การตรวจเราจะตรวจ ประมาณไม่สิบห้าถึงยี่สิบนาทีไม่เกิน ถ้ายี่สิบนาทีนี่คือเยอะแล้วนะครับ อุปกรณ์เนาะ ก็จะมี stethoscope รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมหูฟังเนาะ เราเอาไว้ทำอะไร ถ้าตอบฟังไม่ได้ก็ช็อก ต่อไปก็จะเป็นพวก ตัวสำลี สำลีไว้ test อะไร เอาที่ถูกฟังก็ได้เอาไว้ test texture เนาะ ผิวสัมผัสเนาะ แล้วก็จะมี ตัวเข็มกลัด เอาไว้ทดสอบคู่แหลมนะ sensory เนาะ เนาะ sensory ของคู่ที่พวกคู่ที่ห้าที่ใบหน้า อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี แอลกอฮอล์ไว้ทำความสะอาดเนาะ แล้วก็มีแอมโมเนีย แอมโมเนียไว้ test เกี่ยวกับการดมกลิ่นนะครับ มีไฟฉายนะ มี ส้อมเสียงนะครับ แล้วไม้เคาะเจิก แล้วก็อะไร ไม้กดลิ้นนะครับ นี่คืออุปกรณ์ ก็ อันดับแรก เราก็ต้องมาแนะนำตัวคนไข้เนาะว่าเราคือใคร สวัสดีครับ ผมเป็นพยาบาล เวชปฏิบัติวันนี้จะมาตรวจร่างกายเนาะ เพื่อ ทำการวินิจฉัยแล้วก็ ตรวจเบื้องต้นเพื่อให้ทราบว่าวันนี้ เป็นอะไรบ้างหรือว่ามีความผิดปกติอะไรนะครับ เราจะตรวจกันประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ อันดับแรก เราชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทำไม Head to toe ถูกปะก็ลุกขึ้นนั่งก่อนเลย เพื่อนบอกนอนทำไมวะ โอเค Head to toe อ่ะนั่งนั่งห้อยขาไปทางครูก็ได้ ถ้าให้ขาทางครูแล้วทุกคนจะเห็นไหม ไม่เห็นไปทางนู้นใช่ไหม นั่งออกห่างๆครูหน่อยดิ ไปหลังหน่อยได้ปะ พวกเธอถอยหลังหน่อยได้ไหม แล้วครูก็จะบังพวกเธอหมดนะ ตูดครูอะ ตรงนี้ถอยไปทางที่นี้ เหมือนเดิมดูศีรษะ แล้วก็ดูความสมมาตรของศีรษะสองฝั่งว่าศีรษะสมมาตรไหม ดูว่ามีแผลมีรอยโรค มี ผมงอกผิดปกติอะไรไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลำการคลำก็คลำศีรษะไล่ลงมา ดู หัว ว่าบวมไหมโนไหมปูดแตกตรงไหนหรือเปล่า เสร็จแล้วไล่มาที่หน้าผากคิ้ว ดูการเรียงตัวของคิ้ว ดูเส้นคิ้ว ขาดน้ำไหม หรือว่าเป็นโรคอะไร พวกมีผิวลอกมีอะไรไหมนะครับ แล้วก็ดูตา ตา เราก็จะดูก่อนว่าตัว conjunctiva เนี่ย เป็นไงซีดหรือเปล่า โดยการให้คนไข้มองขึ้นด้านบนอย่างเงี้ย เนาะ ดูว่าตัว cornea เนี่ย เป็นแผลไหมนะครับ นะ เออ นะครับ ว่ามีปีแผลไหม แล้วก็เราก็จะดู อ่า pupil นะครับ การส่อง pupil เราจะส่องจาก หางตาเข้าไปที่หัวตา เราจะดูตอนไหน เราจะดูก่อนหดหรือตอนหดแล้ว ก่อนหดนะ เราไม่ใช่ดูตอนหดแล้ว เราลองรู้ว่ากี่กี่มิลแล้วก็ดูก่อนหด ของเพื่อนเนี่ยสามมิล ตอนหดดูบอกอะไรได้เวลามันหด react ไหม ถูกต้องว่ามัน react to light ไหม ของเพื่อนก็สามมิล react to light both eye นะครับ คือสองฝั่งเท่ากัน แล้วก็มีตรวจ consensual light reflex โดยการทำยังไง เอามือกั้น เวลาเรากั้นแล้วเราส่องไฟ เราดูตาฝั่งไหน อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ส่องเพื่ออะไร ดูว่า สองข้างหดไหม เพราะโดยปกติแล้ว ตาเรามันจะเป็นเส้นประสาทที่ทำงานประสานกัน ถ้าข้างหนึ่งโดนไฟส่อง อีกข้างหนึ่งก็ต้องหดตามนะครับ โอเค เพื่อนก็เป็นปกตินะ ถอดแมสได้ไม่เป็นโควิดเนาะ โอเค อย่างต่อไปก็เป็น หัวตาแล้วใช่ไหมก็ไปหูเราจะไล่ลงมาเนาะ หูเราก็จะดูเบื้องต้น จริงๆแล้วมันจะมีตัว otoscope ที่เราใช้ ส่องหูแต่ head to toe เราใช้ไฟฉายก็พอนะครับหลักการตรวจให้ดึงใบหูขึ้นด้านบนไปทางด้านหลังแล้วก็ส่อง ทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างนี้ หูเพื่อนก็ปกติดี ไม่ได้มี discharge อะไร นะครับ แล้วก็มีการ test โดย ใช้ส้อมเสียง การ test จะส้อมเสียงมีกี่ชนิด สองชนิด Weber test กับ Rinne test Weber ก็จะรู้ได้ไงว่า Weber ทำยังไง ก็จำไว้ Weber บอใบไม้เนาะคล้ายๆกระบาลเนาะ Weber ก็เอาส้อมเสียงวางไว้บนกระบาล นะครับ พอเราเคาะมันจะสั่นเอาวางลงไป สั่นไหม เราจะไม่ถามคนไข้ว่าได้ยินไหมเพราะเราไม่ได้วัดการได้ยินเราวัดการสั่นสะเทือน สองข้างเท่ากันไหม อันนี้เท่ากันก็คือเป็นไง การสั่นสะเทือนของนำเสียงก็เป็นปกติ ต่อไปเป็น Rinne test คือการ เคาะระวางไว้ที่กระดูก มัด อะไรเขาเรียกว่าอะไร mastoid bone แล้วก็เอามัดเมื่อเมื่อเราวาง เมื่อวางเสร็จแล้วถามผู้ป่วย ถ้าไม่ใช่ได้ยิน ถ้าหยุดสั่น
อืม
ให้บอกให้ยกมือแล้วเราเอามาไว้ที่บริเวณหน้าหู อันนี้เราต้องตรวจทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะได้ยินแต่มันอยู่มันสั่นนานจริงซ่อมมันเนี้ย มือครูยังแบบอื้ออย่างนี้เลย เราต้องตรวจทั้งสองฝั่งนะครับ ตัว Rinne test นะโอเคเพื่อนก็มีการนำเสียงแบบไหน bone conduction ดีกว่า air conduction ถือว่าเป็นปกตินะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราใกล้ลงมาที่จมูก จมูกเราก็ต้องดูความสมมาตรของตัวจมูกก่อนว่ามีความบิดเบี้ยว รูปร่างมันเป็นยังไงผิดปกติหรือเปล่านะครับ พอดูภายนอกเสร็จปุ๊บ ยกให้คนไข้เงยหน้าขึ้นใช้ไฟฉายส่องจับปลายจมูกเชิดขึ้นนิดนึง ดู septum ทั้งสองฝั่งว่าแดงไหมผิวจมูกแดงไหมมี discharge มีอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีตัวริดสีดวงหรือเปล่านะครับ ริดสีดวงจมูกรู้จักอยู่เนาะ อ่ะเพื่อนโอเคปกติต่อไปก็ต้องยังไง ปากปากอาปากเราจะดูอะไรบ้าง ฟันผุ ดูเหงือกดูฟันไปให้พร้อมเลยว่าคนไข้เราอะ คนไข้เราอะ มีฟันผุไหมได้เพื่อนอุดหมดแล้ว คือคืออุดทุกซีกเลยตอนเนี้ย อะไรค่อยอ้าเดี๋ยวค่อยอ้าเนี้ยเราก็ส่องดูก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเราจะดูพวกลิ้นไก่ กับดูทอนซิลเลยเป็นตรวจ nerve คู่ที่เท่าไหร่ได้ nerve คู่ที่อะไร ฮะ คู่ที่อะไร เก้ากับสิบเก้าคืออะไร วากวาสิบ vagus nerve เก้า glossopharyngeal nerve นะโดยการดูว่าคนไข้อะขย้อนหรือเปล่าเวลาเรากดขนลิ้นคนไข้ต้องขย้อน การกดขนลิ้นหุ้ยตะเพื่อนอานี่เห็นเข้าไปถึงข้างในเลยนะ ใช้กดที่โคนทีเดียวนะครับ เพื่อนไม่มีทอนซิลแล้วเหรอ
หายแล้วครับ
ใช่ไหมเพื่อนไม่มีทอนซิลนะ ตัดทอนซิลแล้ว ใช่ปะ ไม่มีไม่มีทอนซิลนะ คอโปร่งเข้าไปเลย ใครมีกล้าใส่กับใครเวงคอลึก อ่ะ ช่องช่องปากเพื่อนก็เป็นปกติดีเนาะตัว อ่าทอนซิลก็ไม่มี เราก็ต้องรายงานตามจริงนะไม่มีก็คือไม่มีนะไม่ใช่บอกว่าไม่บวมแดงนะคนไข้ไม่มีทอนซิลนะ แล้วก็ตัวลิ้นไก่วอลว่าเป็นไงอยู่แนวกึ่งกลางเหมือนกันก็ดูได้ใน nerve คู่ที่คู่ที่เก้านะครับแล้วก็ มี gag reflex คนไข้ก็ขย้อนเล็กน้อยนะครับตัว เดี๋ยวก่อนอะไรนะ ลืมชื่อสตัน คอหอยอะ ฮาลิงเออตัวฮาลิงก็ไม่แดงนะ
อืม
ก็โอเคเพื่อนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อาจารย์คะไม่มีทอนซิลนี่คือยังไงอ่ะ
ปกติเราจะมีก้อนทอนซิลถึงแม้ยังไงก็ตามมันต้องมีมันต้องเห็นก้อนเล็กหนึ่งอยู่ข้างๆเนาะ เราเรามีนึกออกไหมรูปหัวใจ มันจะมีลิ้นไก่เป็นติ่งอยู่ตรงกลางอย่างน้อยข้างๆตรง ตรงแหลมของหัวใจต้องมีทอนซิลต่อมเล็กๆสักหน่อยหนึ่งแต่เพื่อนคือ โล่งเลยเห็นเห็น
อืม
คือเพื่อนเขาผ่าตัดไปแล้วนะครับ
อืม
พอเสร็จปุ๊บโอเค ดูช่องปากเรียบร้อยดู ดูคอเป็นยังไงว่า ว่ามันเป็นเซนทรัลไหมนะครับตัวหลอดลมอยู่แนวกึ่งกลางไหมด้วยการลูดลงมาตรงๆแบบนี้ เป็นไงเพื่อนอยู่แนวกึ่งกลาง ดูต่อมน้ำเหลืองต่างๆเราคำต่อมน้ำเหลือง อะไรสับอะไร ลิงขั้วอยู่ไหนลิงขั้วอยู่ไหน สับอะไร เนี่ยเราจะคำนี้นะคำ submandibular ไหม sub เนี่ยแล้วก็ sublingual preauricular postauricular ลงมาที่
อืม อ๋อที่เขาบอกให้ไปจำจุด
deep เนาะ แล้วก็ลงมาที่ตัวใน superficial เพื่อนก็ไม่ได้มีต่อมน้ำเหลืองโตนะครับการคลำไทรอยด์ มีสองฝั่งที่เข้าจากด้านหลังก็ได้หรือด้านข้างก็ได้ถ้าเข้าจากด้านข้างก็จะดันไปฝั่งตรงข้ามแล้วคลำ อย่างนี้หรือ ถ้าเราจะเข้าจากด้านหลังคนไข้ เราก็เข้าอย่างนี้ คลำดู นะครับ เพื่อนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องไทรอยด์ โตนอกจากเราจะดูว่าไทรอยด์โตไหมเราต้องดูด้วยว่าไทรอยด์ขรุขระไหม ผิวเรียบหรือเปล่าอาจจะเป็นมะเร็งไทรอยด์ได้ นะครับ ต่อไปเราเปื้องผ้าเพื่อนนิดนึงนะครับขออนุญาตนะ นมใหญ่กว่าเธออีก
โอ
อ่ะ
้
เป็นไงเราก็จะดู ต่อไปเป็นทรวงอกถูกไหมเราจะดูทรวงอกดูว่ามีแผลไหม มีรอยผ่าตัดหรือเปล่าแล้วดูว่า ตัว อกเป็นไง สมมาตรไหมอัตราส่วนปกติต้องเท่าไหร่ สองต่อหนึ่งถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเป็นอะไร barrel shape ก็คืออกถังเบียร์เป็นในผู้ป่วยประเภท ซี โอ พี ดี ดู คำ คำมีอะไรบ้าง หลักการตัวหลักการคือดูคำเคาะฟังดูเสร็จคำ การคำมีคำอะไร resonance ดูว่า อ่าปอดมีการสั่นสะเทือนไหมดู tactile fremitus รู้จัก tactile fremitus นะครับ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่ะคนไข้ก็มีการสั่นสะเทือนอยู่เนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตอนคลำด้านหลังเราต้องคลำแนวตรงใกล้ๆแนวกระดูกสันหลังนิดนึงนะเพราะว่าอะไรมันมีกระดูกอะไรอยู่
กระดูก
สะบักถ้าเราวางเนี้ยมันจะได้ยินสั่นสะเทือนไหมไม่ได้ยินเราต้องใกล้ๆนิดนึงนะครับ อ่ะคำ ดูคำเคาะหลักการเคาะ rib ที่หนึ่งช่อง intercostal space ที่สอง สามหลักการเคาะข้อยังไง intercostal space เหงื่อกูออก intercostal space ได้ยินไหม แต่เราจะไม่เคาะลงมาตรงนี้นะพอเราเคาะฝั่งนี้ ต้องเทียบไปที่ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วถึงจะลงมา ด้านล่าง แล้วค่อยมาฝั่งตรงข้าม ได้ยินไหม เพื่อนปอดโป่งอยู่นะ
ปลอดโปร่งโล่งสบาย
ปอดหาย
ข้างนี้ยังโป่งอยู่พอมาข้างนี้เป็นไง intercostal space ที่ห้าจะโป่งหรือทึบ ทึบเพราะอะไร คนไข้มีหัวใจนะครับ คนที่ คนที่มีหัวใจ intercostal space ที่ห้าก็จะเริ่มทึบ เนาะ คำเคาะต่อไปเป็นฟังการฟัง ด้านหน้าฟังกี่จุด ด้านหน้าหลังหก เนี่ยห้าหรอ เคาะออกนี้ไม่ได้ หน้าหกหลังแปด แบบนี้เนาะจะเป็นหน้าหกหลังแปด เพราะต้องฟังสองฝั่งเทียบกัน ชายโครงทำไมครูถึงฟังชายโครงทั้งสองข้างตลอด เป็นไงปอดเราตรงนี้มันมีอะไร rib ที่ที่อะไร rib รอย สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองตรงนั้นอะ มันก็จะเป็นชายปอดเหมือนกันเนาะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดละเอียดเราต้องแบ่งเนาะว่าจะมีอะไรยังไงแต่นี่เรา HTTH ก็จะฟังแค่นี้ โอเคเพื่อนก็เป็นปกติส่วนหัวใจเราก็จะฟังลิ้น
ไม่ต้อง ไป
อะไรนี่อะไร ฝั่งขวาช่อง intercostal space ที่สอง ชิด sternum aortic แล้วก็ช่องที่ขวา pulmonic ช่องซ้ายใช่ไหมแล้วก็ intercostal space ที่ห้าชิด sternum tricuspid แล้วก็แนว midclavicular intercostal space ที่ห้าเป็น mitral valve อ่ะก็ฟังเนาะว่าคนไข้มี murmur ไหมมีเสียงฟู่หรือเปล่า ถ้าพวกเราแค่ฟังได้ฟู่คุณก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องไปฟังว่าอุ้ย เอส หนึ่ง เอส สอง อะไรเงี้ย เอาแค่ฟู่ก็พอนะครับ พอฟังอ่ะเรียบร้อยเป็น ต่อไปเป็นช่องท้องอ่ะระหว่างก่อนที่จะไปช่องท้องครูอาจจะแบบ เราอาจจะให้คนไข้ไม่ต้องลุกนั่งนอนบ่อยๆทำไง เราตรวจไอ้นี่ไปเลย ซี วี เอ เป็นไง เจ็บไหมครับเขาเพื่อดูอะไร ใช่ดูไตว่าเป็นไง มีไตอักเสบหรือเปล่าอ่ะคนไข้นอนช่องท้องแบ่งเป็นกี่ช่อง เก้าช่อง เราไม่แบ่งสี่หรอก เราเป็น เราจะเรียนเวชและเรียนรักษาและแบ่งเป็นเก้าช่องเนาะ เราก็ดูก่อน คนไข้มีแผลเป็นไหมมี spider nevi หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดู ช่องท้องมีหลักการตรวจร่างกายที่ต่างจากระระบบอื่นยังไง
ดู
มันต้องฟังก่อน
ว่าถ้าสมมติเราคลำก่อนมันจะเกร็งหน้าท้องเกร็ง
ใช่ การฟังเราก็จะฟังบริเวณท้องด้านขวาบนของคนไข้จริงๆเราก็ต้องฟังเต็มนาทีนะ เพื่อดูว่าคนไข้มี bowel sound หรือเปล่า แต่ตอนที่ฟังประมาณสิบห้าวิเนี่ยขยับนะท้องไม่ไม่มี bowel sound นะครับ เคาะเคาะเคาะท้องมีอะไรบ้าง เคาะตับเคาะม้ามใช่ไหม การเคาะตับเราต้องเคาะตั้งแต่ข้างบนลงมาเลย เพื่ออะไร
ขอบเงินของตับว่ามันตรงไหน
ใช่ มันจะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยทึบแล้ว เราก็จะ mark ไว้ พอด้านล่างก็ต้องเคาะต้องทำอย่างนี้ เพื่ออะไร
อ่ะขอบตับละค่ะ
เออ ว่ามันเนี่ยยังทรงอยู่เลยไหมเนี่ยเริ่มทึบแล้ว ตับอย่างเงี้ย เอาไม้บรรทัดวัด ตับไม่ควรโตเกิน กี่เซน สิบสองใช่ไหมแปดถึงสิบสองได้ นะครับ หรือว่า intercostal space ที่ ห้า ไม่เกิน อะไร ชายโครงสอง finger base จากชายโครงปะ ไม่เกินสอง finger base ได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในชายโครงก็ได้นะครับ ข้อม้าเหมือนกัน แต่ม้าเป็นไง จะอยู่ ด้านข้าง ส่วนใหญ่ม้ามันอยู่ช่องที่เท่าไหร่ เก้า คลิปละ เก้าถึงสิบเอ็ดก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็ไม่มีโต ต่อไปเป็น shifting dullness รู้จัก shifting dullness ไหม shifting dullness ก็คือ ดูว่า น้ำมีการ สั่นสะเทือนหรือเปล่า shifting dullness ก็ต้องเคาะก่อน เดี๋ยวก่อน มีฟูอีคิว เราต้องเคาะ จากข้างบนไล่ลงไป นะเราก็จะ mark ไว้ แล้วก็ให้คนไข้ตะแคง เราก็เคาะใหม่ จุด mark จะทำไมต้องทำไม จิ๊บจะต้องอยู่ที่ที่เดิมนะครับ ต่อไปเป็น คุยทิวให้เขา เอามือวางแนวกึ่งกลางท้องลงน้ำหนักนิดนึง แล้วเราก็ เคาะฝั่งตรงข้าม ดูว่ามีน้ำมา สะเทือนที่เราเปล่านะครับ เออครูลืมหัวใจไปอย่างหนึ่งครูลืมใส่ใจ ย้อนกลับนิดนึงนะหัวใจ คลำ heave กับ คลำ thrill การคลำ thrill ก็คือจะคลำตาม ลิ้นหัวใจเลยว่ามีการ สั่นสะเทือนหรือเปล่า แต่ถ้าคลำ heave จะคลำคลำมือขวางข้างนี้บริเวณ intercostal space ที่ห้าเพื่อดูอะไรการโตของหัวใจ ถ้าหัวใจโตมันจะกระแทก ที่มือเรานะครับ ถ้าบางทีครูลืมครูก็จะย้อนกลับนิดนึงนะ อ่ะพอคุยทิวเสร็จปุ๊บ ดูคำเคาะดูฟังเคาะคำการคำก็คือจะคำทั่วๆ คำดูทั่วๆก่อนนะครับแต่ถ้าผู้ป่วยที่เป็น ไส้ติ่งเราก็ต้องถามก่อนว่าปวดตรงไหนมาก ถ้าบอกปวดท้องน้อยด้านขวาเราจะคลำตรงนี้เลยไหม ไม่เราจะคลำที่อื่นก่อน เราจะคลำตรงข้ามกด แล้วปล่อยดูว่า นี่ตัวอะไร rebound tenderness ถ้าคนไข้เป็นไส้ติ่ง มันจะเป็นไง ปวดฝั่งที่ด้านขวานะครับแต่ถ้ากดลงไปด้านขวาตรงๆที่ McBurney point ก็จะเจ็บอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ แล้วปล่อยถามว่า กดแล้วปล่อยอันไหนเจ็บกว่ากัน ถ้าเป็นไส้ติ่งอะไรต้องเจ็บกว่ากันปล่อยจะเจ็บกว่านะครับต่อไปเป็นการคลำตับ การคลำตับก็คือมีแบบ manual กับ bimanual ค่อยๆคลำหายใจเข้าหายใจออกเงี้ยค่อยๆช้อนขึ้นไป เนี้ยนะครับเหมือนกันม้าเหมือนกันถือว่าฮุก จะฮุกไหม หาทำมืออย่างนี้นะฮุกนะชื่อมันก็บอกแล้วก็ขอหา ชายให้เจอหายใจเข้า หายใจออก เนี้ยก็กดลงไปเพื่อนท้องแข็งนะกดไม่ลง ก็จะแต่แต่ตับมันไม่โตอยู่แล้วนะครับการคลำตับฮุกเนี่ยดูอะไรดูขอบตับว่าขรุขระไหมเรียบไหม นะครับต่อไปเป็นการตรวจ อ่า Murphy sign รู้จัก Murphy sign ไหมตรวจหาโรคอะไร Cholecyst รู้จัก cholecyst ไหม คืออะไรถุงน้ำดีอักเสบให้เรายกมือขึ้นมาท่านี้ รู้จักลิ้นปี่ใช่ไหมครับ วางบริเวณนิ้วกลางไว้ที่ลิ้นปี่แล้วนิ้วโป้งเรากางออก ไว้ใต้ชายโครงให้คนไข้ หายใจเข้าและหายใจออกเราก็สอดนิ้วโป้งเราเข้าไปใต้ชายโครง จังหวะนิ้วโป้งของเราจะทิ่มไปที่ ถุงน้ำดีพอดี ถ้าคนไข้เป็นถุงน้ำดีอักเสบจะสะดุ้งทันที นะครับแต่ถ้าคนไข้ ปกติก็จะไม่เป็นอะไรแต่คนไข้อ่ะป่องไปนิดนึง กูทิ่มไม่ลง นะครับแต่เพื่อนก็ไม่สะดุ้งหรอกแต่น้ำตาไหลแล้วว่าละรุนแรงไปนิดนึง อ่ะ ช่องท้องเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็น ระบบ ประสาทและกล้ามเนื้อเนาะ อ่ะนั่งนั่งนั่ง อ๋อนอนก่อนก็ได้นอนก็ได้ นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน อ่ะประสาทกล้ามเนื้อก็ดูแลถ้าเป็นระบบประสาทดู stiff neck stiff neck หนุนหมอนหรือไม่หนุนหมอน ไม่หนุนหมอนต้องให้คนไข้นอนราบแล้วจับ ยกศีรษะขึ้น งอได้ไหมถ้างอได้ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าได้คนไข้จะทำไม เจ็บเนาะแล้วก็ดู ประสาทกล้ามเนื้อแล้วก็ต่อกันไปเลยนะ พวกอะไร straight leg raising จับหัวเข่าคนไข้ให้คนไข้ยกขึ้น ถ้าคนไข้ยก แล้วเจ็บแสดงว่ามีการบาดเจ็บของ อุ้งเชิงกราน นะครับทั้งสองฝั่ง นี้ แล้วจริงๆแล้ว อ่า Babinski sign รู้จักไหม ที่เป็นรูปตัว J ถ้าเป็นเด็กกลางไง ผู้ใหญ่เด็กกลางนี้ ใช่ป่ะ นิ้วโป้งออกนิ้วอื่นหุบถ้าเป็นผู้ใหญ่ อย่างนี้นะครับ ตั้งขา ก็เกตอย่างเงี้ย แต่เพื่อนมีถุงเท้า ถอดได้ไหม อยากเห็นไหม ซักแล้ว ซักประมาณสองเดือน โอเคอยู่ เพื่อนเก่งอ่ะ เฉยๆดินอนเฉยๆนอนไปอย่ามอง
ไม่มีไฟนี้ค่ะ
เส้นประสาท
ใช่
เส้นประสาทไม่มีแล้วอะ เออตายด้านอะนะอันนี้
เอ้ ย
Babinski sign และอย่างอย่างอาจจะตรวจได้คือ superficial sign ก็คือการตรวจผิวเนาะ ช่องท้องให้กรีดเป็นรูปขนมเปียกปูนเข้าหาแนวกึ่งกลาง เนี่ยเนี่ยเพื่อนก็จะเก่งเนี่ยแสดงว่า superficial sign คนไข้เป็นไง ยังดีอยู่
แต่บาร์บิสกี้ไม่มีนะ หมดแล้ว
เอาคนไข้นั่ง อาจจะให้คนไข้ลุกขึ้นเนาะ
เบาหวานหรือเปล่านะ
คนไข้ลุกขึ้นเดินให้นิดนึง ลุกขึ้นแล้วหันหันหน้าไปรถ เรายกขาขึ้นหนึ่งข้าง การนี้คือการตรวจท่าอะไร Trendelenburg ดูว่าคนไข้มี เชิงกรานที่เท่ากันหรือเปล่าถ้าคนไข้มีปัญหาเชิงกรานมันจะเอียงข้างใดข้างหนึ่งเนาะอ่ะคนไข้เดินมาเดินมาตรงๆแล้วมาหา แล้วก็เดินกลับ อันนี้ก็เป็นการดูการทรงตัว นะครับแต่หัวจรดเท้าเราก็ดูเบื้องต้นไม่จำเป็นต้องตรวจข้อทุกข้อก็ได้ ก็ให้เขาดูเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาขยับได้เนาะ เว้นแต่เขามาด้วยว่าเข่าเขามีปัญหาเนี้ยเราก็จะดูเข่าก็ได้อ่ะ แล้วก็นั่งแป๊บหนึ่งหันหน้า หันหน้ามาทางนี้หันหน้าไปหาเพื่อนก็ได้แต่ข้อเจิกหน่อย
ถอยนะถอยนะ
เจิกของเรามีหลายจุด
ข้อศอก
ตรงนี้เรียกว่า brachial radial การเคาะมีทั้งตัว manual หรือว่าเคาะแบบ มีตัวเนี่ยนะตรงนี้ เธอมีความรู้สึกไหม อ่านี่นี่นี่ เห็นไหมเราก็ต้องตรวจสองฝั่ง นะครับ เห็นไหมแต่ตัวตรงนี้ เราต้องประคองแล้ววางมือลงไปแล้วเคาะ ไม่ไปเว้ย นี่ฮะ อันนี้ไต biceps triceps เนาะแล้วก็มีตัว หัวเข่า
เอาด้านครับ
เอาด้านเนาะ ง่าย ครับ ไม่ไม่ได้นะ เห็นไหม นี่เตะจริงกับเตะปลอม
เจ็บจริงเจ็บแบบเจ็บ
เตะ พี่เตะ
หมายถึงหมายถึงว่ามันนะทำมันไปเองจริงใช่
โอเคโอเค อ่ะแล้วก็ แล้วก็อ่ะที่มันมีไปต่อทางหลังด้วย คุกเข่า คุกเข่าแล้วก็ห้อยปลายเท้า
คุกเข่าอ่ะถ้า
อันนี้อีกอันหนึ่งคือตรงนี้
อันนี้ท่าท่าถนัด
เห็นไหม เห็นไหม นี่คือเป็น reflex
ท่า
โอ้พอพอแล้ว นี่ก็จะเป็นการตรวจตั้งแต่ หัวจรดเท้า แต่จริงๆอะครูข้ามไปหนึ่งอัน รู้ไหมครูข้ามอะไรไป
ไอแรงแรงออฟ
อันนั้นเป็นคู่ที่ห้าเนาะก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคนไข้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คุณข้ามลานสายตามา รู้ไหม
ที่มันต้อง
แล้วก็การกรอกตา การกรอกตาจะให้เพื่อนมองดูเรา การกรอกไม่ใช่จะทำอย่างนี้นะ มันมีแนวทางของมัน ให้เพื่อนมอง
มึงแบบนี้ปะที่แบบ มาตรงกลางแล้วก็ไป
แต่บางทีอาจจะต้องทำเป็นรูปตัว H หนูเข้าใจไหมให้คนไข้มองอย่างนี้ลงมา ขึ้นไปตรงกลางแล้วก็อย่างนี้ หรือกรอกเป็นแนวทิศทางแยกของมันเนาะขึ้นไปลง หรือว่าอย่างนี้ ดูเนาะ แล้วก็ดูลานสายตา ลานสายตาว่าคนไข้อะมีสายตากว้างแค่ไหนเนาะเราอาจจะต้องให้คนไข้ยืน แล้วก็ ถ้าคนไข้เห็นแล้วก็ให้ยกมือ เราอาจจะต้องเอามือไว้ด้านหลังคนไข้แล้วเราค่อยๆกระดิกมา
ถ้าเห็นดิ ถ้าเห็นตั้งแต่
เป็นไงลานสายตาข้างไหนดีกว่า ข้างขวากว้างกว่าข้างซ้าย น้อยกว่าแต่ถามว่าปกติลานสายตาเราต้องเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบแต่เพื่อนเกินมานิดหน่อยถือว่าผิดปกติไหมไม่ผิดปกตินะครับ นี่ก็คือประมาณเบื้องต้นของการตรวจ head to toe เนาะถ้าไงคืนนี้กลับไปอ่าน มาอีกรอบหนึ่งแล้วพรุ่งนี้แลบสองจะมาสอบก่อนที่นี่นะครับ เตรียมมาประเมินมาด้วยนะ เดี๋ยวครูอาจจะส่งมาประเมินใหม่ให้